สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผมตูมตามตลาดพลอยแม่สอดอีกแล้วครับผม นี่วันนี้เรามาบรรยากาศชิลๆวันนี้เป็นช่วงถามตอบ คอมเมนต์เพื่อนๆดีกว่า คอมเมนต์ที่เป็นคาดว่าจะเป็นประโยชน์นะผมก็เอามาตอบละกันมาชมกันเลยละกันว่ายังไงเนาะ
เก๊คือหยกแท้แค่ทำสี สีไม่อยู่คงกระพัน หลุดลอกใช่ไหมครับ หรือไม่ใช่หยกแท้ พลาสติกหรือหินอย่างอื่นครับ
คำว่าหยกเก๊นะ หมายความว่าต้องแบ่งอย่างนี้ก่อน มันเป็นหยกธรรมชาติ แต่ทำอะไรมานะ อันนี้ในความหมายของคลิปนี้คือหยกเก๊นะครับผม เอาใหม่สั้นๆนะ หยกแท้ๆทำอะไรมา อ่า อันนี้เขาเรียกผมเรียกนะหยกเก๊ เช่น เคลือบผิวใส่สี อ่า ในความหมายประมาณนี้นะครับผม หยกเก๊อีกความหมายหนึ่ง อะไรที่มันเลียนแบบหยก ยกตัวอย่างเช่นคริสโซเพส หรือว่าควอตซ์สีเขียว หรือว่าพลอยสังเคราะห์สีเขียว อันนั้นจะแยกประเภทไปอีกประเภทหนึ่งก็คือว่าเป็นเลียนแบบ แต่สิ่งที่เราบอกว่าหยกเก๊หมายความว่าเป็นหยกแท้ๆแต่ทำอะไรมาคำถามนี้นะเคลียร์นะ
ขอแสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ การการันตีหยกแท้ควรให้ผู้ซื้อไปออกใบเซอร์ได้เลย ถ้าใบเซอร์ไม่ผ่าน รับประกันคืนได้ทุกกรณี หยกจะแท้หรือไม่แท้ ไม่ใช่แค่ หนึ่ง เดือน สอง เดือน หรือ หนึ่ง ปี แต่ต้องแท้ไปตลอดชีวิตครับ
ในความหมายการรับประกันเฉพาะของผมนะ หมายความว่าการรับประกันเนี่ยแท้แน่นอนออกใบเซอร์ได้ใบเซอร์คือออกจากสถาบันไม่ใช่ใบรับรองที่ออกจากร้านหรือผมเป็นคนเซ็นเองว่า รับประกันว่าแท้อันนี้ไม่ใช่ใบเซอร์นะครับอันที่หนึ่งใบเซอร์ออกจากสถาบันอันที่สองใบรับรองออกจากร้าน ร้านกับสถาบันไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นผมจะออกใบรับรองผมออกได้แต่การออกใบเซอร์ ต้องออกจากสถาบันเท่านั้น นะครับผมเป็นนักอัญมณีศาสตร์ดูด้วยเครื่องมืออะไรบ้างนะครับผมและเป็นที่ยอมรับ อันนี้ผมถ้าเป็นร้านอื่นๆออกเองเซอร์เองออกเองแท้คนเดียวเลยครับ <laughs> แยกแยะนะระหว่างการแท้รับประกันกับแท้ไม่รับประกัน หยกเนี่ยมันแท้อยู่แล้วแต่การรับประกันของเราของเราเองนะของผมนะ <laughs> หมายความว่า ส่งหยกไปให้คุณแล้วแล้วคุณไม่พอใจทั้งๆทที่มันแท้อยู่แล้วใบเซอร์ก็มี แต่คุณไม่พอใจนั่นคือความหมายของการรับประกันของผมเขาเรียกว่าการรับประกันความพอใจ สิ่งที่ดีที่สุดคือการรับประกันความพอใจสูงสุด นะครับผม
พระหยกราคาเท่าไหร่นะครับ
พระหยกราคาเท่าไหร่นะครับผมขออนุญาตใส่แว่นนะแดด มีทุกราคาครับผมหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน ขึ้นอยู่กับคุณภาพของหยก พระหยก จะเล่นเป็นหน้าตักเขาเรียกว่าความกว้างของหน้าตักแล้วก็ส่วนสูงเนาะ ต้องได้สัดส่วน ต้องได้สัดส่วนนะอ่าแล้วก็รูปหน้าต้องสวยราคาขึ้นอยู่กับความพอใจเลยครับผม จบ
หยกชุดมีใบเซอร์กับชุดไม่มีใบเซอร์ต่างกันอย่างไร ทำไมราคาต่างกันเยอะครับ
คำถามนี้เฉพาะร้านผมนะผมจะตอบนะก็คือว่าหนึ่งผมสะดวกที่จะเซอร์ กับอีกอันคือไม่สะดวกจะเซอร์ในคำถามชุดนี้ก็คือว่าเม็ดเดียวเนี่ยผมแกะออกมาจากตัวเรือนแล้วก็ไปเซอร์ได้อ่าส่วนมันจะมีอยู่ชุดหนึ่งที่ที่มันเป็นชุดเจ็ดเม็ด นะครับชุดเจ็ดเม็ดเวลาเซอร์เนี่ยเขาไม่ได้เซอร์ทั้งหมดเจ็ดเม็ดนะเขาต้องแยกเซอร์ทีละชิ้น ที่ผมเซอร์ใบเล็กก็ใบละอ่าใบละแปดร้อยบาท คูณด้วยเจ็ด ห้าพันหกป่ะ ห้าพันกว่าบาทเราก็ไม่อยากไปชาร์จลูกค้าเนาะเพราะดูยังไงก็แท้อยู่แล้วการที่จะเซอร์ไม่เซอร์ เป็นต้นทุนที่ไปบวกกับราคาขายให้กับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจครับผมอยากเซอร์เดี๋ยวจัดให้แล้วที่ถามว่ามีใบเซอร์กับไม่มีใบเซอร์ราคาทำไมต่างกันไม่เกี่ยวเลยครับผมผมพูดคำเดียวเลยนะไม่เกี่ยวเลยอยู่ที่หน้าของครับผมอยู่ที่คุณภาพ ตามนี้ครับ
ดูไม่ออกว่าอันไหนหยกจริงหรือปลอม
ดูไม่ออกว่าอันไหนหยกจริงหยกปลอม ไปเซอร์ครับ <laughs> ไปเซอร์ครับแล้วคุณจะรู้อ่าแต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าหยกจริงหรือหยกปลอมคุณต้องมีประสบการณ์นะครับดูคลิปผมเยอะๆไม่ถือว่าสอนถือว่าแบ่งปันความรู้กันละกันเป็นความรู้เบื้องต้น นะเป็นเกราะป้องกันตัวเวลาเราดูเนี่ย แท้ไม่แท้อะไรก็ว่ากันไปโอเคตามนี้
หยกเอาไปตรวจได้ที่ไหนครับว่าแท้ไม่แท้ เพราะดูด้วยตัวเองมันแท้ แต่เราอยากมั่นใจว่าแท้แค่ไหน เอาไปเช็คได้ที่ไหนครับ
หยกตรวจได้ที่ไหนตรวจได้ที่สถาบันเลยครับผมมีเยอะแยะเลยเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะ ที่ผมใช้ประจำก็เป็นของ จี จี ที เอ ไอ จี เอส จี ไอ ที อ่า จี ไอ เอ มีเยอะแยะมากมายนะครับผมมีอีกเยอะแต่ว่าราคาจะไม่เท่ากันนะครับผมเช็คได้ตามเว็บไซต์เลยครับผมพิมพ์ Google คำว่า ตรวจวิเคราะห์อัญมณีก็ได้อ่าตรงนี้นะครับผมไปตรวจได้เลยครับผม
ขอแน่นอีกนิดนะครับ เวลาส่องอยากให้ลองลืมตาสองตานะครับ น่าจะรอน่าจะมองได้ดีกว่าครับ ไม่ได้ตินะครับ แค่อยากให้พี่ลองดู
ผมสายตาสั้นเนาะต้องใส่แว่นนะครับผมประมาณสองร้อยเนาะก็คือว่าส่องแบบไหนเท่ๆนะครับผมนี่นี่ลิงก์ลิงก์นี้เลยส่องแบบเท่ๆก็คือว่ายืดอกพกอ่ายืดอกพกกล้องครับผมปั๊บนะแล้วก็ลืมตานะครับผม สองข้างก็ได้นะครับผมค่อยๆปรับโฟกัส เพื่อนๆต้องฝึกนะลืมตาสองข้างก็ได้หรือข้างเดียวก็ได้เอาข้างไหนก็ได้เอาที่คุณเห็นชัดที่สุด ข้างเดียวหรือสองข้างไม่จำเป็น ตามนี้ครับผม สมัยก่อนก็สองตาครับแต่ว่าตอนนี้อายุเยอะแล้วไม่ไหวครับ
พวกแหวนหยก เจ็ดสิบเก้า บาท ใช่หยกแท้ไหมครับผม
แท้บ้าง ไม่แท้บ้างเก๊บ้าง ดูเอาเองครับผมค่อยๆดูครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะปรับปรุงคุณภาพมาต้องดูกันดีๆแค่นั้นเองนะครับผมราคาก็บ่งบอกนิดนึง แท้แต่เจ็ดสิบเก้าบาท เพราะ ไม่ได้ทำอะไรมาก็ได้แต่เขาอาจจะเนื้อไม่สวยสีไม่มาอ่ามีรอยแตกเขาก็ตั้งราคาแค่นี้ เข้าใจไหมราคาไม่เกี่ยว เอาตามนี้นะเจ็ดสิบเก้าบาทราคาไม่เกี่ยวนะแท้ไม่แท้ต้องดูครับผม
เมลดีคอมเพล็กซ์เปิดหรือยังครับ
ฮะเปิดแล้วครับแต่ต้องทำบัตรข้ามไปแล้วก็นั่งรถต่อไปนะครับผมข้ามแม่น้ำเมยไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะเขายิงกัน โอเคเอาตามนี้บอลครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เข้าใจว่าเมียวดีคอมเพล็กซ์คืออะไรคือบอลครับบอลบอล <laughs> เปิดแล้วครับผม
ทำไมขายของปลอมกับของจริงปนกัน มันถือว่าต้มตุ๋นละบอ
ผมเวลาที่เขาขายของจริงกับของปลอมปนกันนะไม่ต้องตกใจนะครับยกตัวอย่างเช่นว่าตู้พลอยต่างๆนะเขาจะมีแหวนทองที่ทำเป็นแหวนไมคอนอ่าแหวนไมคอนเนาะแล้วก็ใส่หัวพลอยที่เป็นสังเคราะห์เคยเห็นไหมพลอยสังเคราะห์โอ้โหไฟพึบเลย แล้วก็อีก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 ชั้นหนึ่งเขาเป็นพลอยแท้อันนี้เป็นพลอยสังเคราะห์เขาไม่ได้หลอก แต่กลุ่มตลาดของลูกค้าที่มาเลือกเช่นเขามีงบหลักร้อยเขาอยากใส่แหวนก็ก็ดูแบบนี้ไปซื้อขายมันอาจจะอยู่ในตู้เดียวกันนะครับผมอันนี้พลอยแท้ขึ้นแหวนทองแล้วหรือว่ายังไม่ได้ขึ้นแหวนทองอันนี้ก็หลักหมื่นหลักแสนก็มีอันนี้หลักร้อย เขาให้เลือกครับผมเขาไม่ได้หลอก ชัดเจนนะค่อยๆดูครับผม
หยกที่ขายในลาซาด้าแตกต่างกันอย่างไรครับ ราคาถูกต่างกันเยอะมาก
ราคาที่ขายใน Shopee Lazada นะครับผม ก็พิจารณากันเอาเองนะครับผมแต่ว่าผมสังเกตแล้วก็คือว่าราคาเนี่ย ตามคุณภาพเลยครับผมดูดีๆแค่นั้นเองผมเตือนไว้แค่นี้เองดูดีๆวันนี้นะก็ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆตอบแบบสไตล์ของผมนี่แหละนะครับผมผมสไตล์คุยแบบนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผม ไม่มากก็น้อยละกันนะใครมีคำถามมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็แจ้งกันเข้ามาได้ผมก็ตอบได้ผมจะตอบนะบางทีผมพูดอะไรเอ่อพูดจา อะไรผิดพลาดก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมใครถูกใจคลิปนะครับผมให้ Super Thanks ผมได้นะผมมี Super Thanks แล้วแล้วก็เพื่อนๆที่อยากอุดหนุนสินค้าของผมนะครับผมตามกันไปที่เพจ Facebook ได้เลยนะครับผมนี่ ที่รายละเอียดด้านล่างนะโอเคจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณที่ติดตามนะขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ